สวัสดีครับผมคุณ Nu Castper เรามาอยู่กันใน BackpackBattles ไม่ได้พูดคำนี้นานแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเล่น rank เหมือนเดิมก็ผมพยายามจะปั๊มไป Diamond นะยังไม่มีอะไรไป Diamond เลยนะครับ แต่ก็ใกล้แล้วทุกคน 87 81 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เดี๋ยวก่อนเข้าไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ 63 อีกไกลอยู่นะ เราได้Corrupt Crystal มาก่อนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ดี ดีเลยครับ แต่ผมชอบเล่นอาวุธ2ชิ้นมากกว่าว่ะ เอาอย่างนี้ได้นี่ว่ะ ทีนี้ผมจะเล่นอาวุธ2ชิ้นเอ้าอะไรวะเนี่ย2ชิ้นนะครับ เพราะว่าเล่นอาวุธชิ้นเดียวไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เราได้Corrupt Crystal มาก่อน ก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่า ดีมากๆครับ ไม่ใช่Corrupt Crystal นั่นแหละ Corrupt Crystal มารวมเป็นกระทะพิษอะ Pandemonium ครับเนี่ยจำชื่อไม่ได้ อ้าว อันนี้ชนะฟรีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เขาเล่นเป็น Bag of Giving ที่เขาจะเทขายของทั้งหมดเหลือช่องไว้แล้วก็ไปลุ้นกันตา2แต่อย่างที่ผมเคยบอกอะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กับการที่ต้องไปลุ้นตา2นะครับ เพราะว่า โอกาสมัน 50-50 นะ พิษใช่ป่ะ ลิฟแบชก็เล่นไปครับ ก็มีอะไรขึ้นก็เล่นนะ ผมกำลังคิดอยู่ว่า ถ้าเป็นครูกน่าสนใจมากกว่า Hero Sword ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เดี๋ยวเราก็จะเจอกับ ความโหดระดับ เทพเจ้า เดี๋ยวเราค่อยทำนะทุกคนมันยังไม่ทำไม่ได้ตอนนี้ ช่องไม่พอ เราได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ Pandemonium damage 91 แต่ก็อย่างว่าเขาก็มีตัว heal จาก Shell Totem นะ ก็ 50-50 โอกาส ผม ตีแรงกว่าเยอะ หมูเหรอ ไงดีครับ just that หมู super special นี่ มันต้องมีช่องเยอะๆก่อนไงผมไม่มีช่อง ผมมันไม่มีช่องตั้งต้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันไม่น่าเล่น พิกกี้พินาต้าเอาวะ ไม่รู้เป็นไรชอบเล่นครับ เหมือนโรคจิตอะ เล่นแล้วก็รู้สึกมีความสุข ที่ได้เล่น ก็ทำอะไรที่ทำได้ไปก่อนแล้วกัน จริงๆ เดี๋ยวนะ ผมทำไปเลยดีไหมใช้เป็นครูกเนี่ย ทำได้นะ โอเค รวมไปก่อน ช่องโคตรน้อยอะ <laughs> เล่นตามที่มันขึ้นมาเลยครับ แต่เรามี heal นะ เรามี heal เรามี damage ที่ดีอยู่ครับ ส่วนเขาก็จะมีเรื่องติดพิษใส่เรานั่นแหละกับติดตาบอดก็น่ากลัวอยู่ ตอนนี้ผมตี 65 แล้ว แล้วผมเอา luck ออกไปด้วย เพราะว่าเราไม่มีช่องเล่นเนาะ โอกาสชนะก็ยังมีนะครับ เลือดก็เรานำครึ่งหนึ่งเลยนะ ดาโมเนียมนี่เดอะแบกอยู่ ที่เหลือตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของ การเอาช่องมาเล่นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันนี้เราเล่นอย่างนี้ได้อะ เล่นแบบนี้ได้ ก็ไม่ได้แย่ครับก็ไม่ได้แย่ ประมาณนี้ หมูยังไม่มีสักตัว เฮ้ยเล่นเหมือนกันเลยพิกกี้พินาต้า เขามีเรื่อง damage ที่โอเคอยู่เฮ้ยจริงผมต้องเอาธนูมาใส่นี้ว่ะ ไม่เป็นไรขอชนะก่อนแล้วกันเนาะเรายังไม่ได้กินขวดเลยนะครับขวดใหญ่ ใส่ ไข่2ใบ หอกพิษก็ น่าสนใจ ผมว่าธนูพิษน่าสนใจกว่ามั้งธนู2อันอะไรแบบนี้ หมูมาแล้วครับ เราก็จะเล่นทรง นี้ อยากได้ช่องอีกจังเว้ยทำไมช่องมันหายากขนาดนั้นนะ โอ้โหมีแต่ช่องเร็วอ่ะผมไม่อยากได้เลยว่ะ ไม่อยากได้ช่องเร็วอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ ประมาณนี้ก็ได้ เราเริ่มจะยากนิดนึงละถ้าเกิดได้ธนูพิษมาก็โอเคเลยครับถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นมาก็ต้องหวัง ไปเรื่อยๆเอาหวัง เราล้างพิษได้นะครับทุกคนแล้วก็เราฮิวได้เนาะเฮ้ยเขาก็มีเชลลี่นะ ผมอาจจะเสียเปรียบเขานะผมกินไปแล้วเชลลี่เขาเติมเลือดเต็มอาจจะแพ้นะครับ ไม่น่าชนะเพราะถ้าเกิดเชลลี่ขึ้นอีกทีหนึ่งเราแพ้เลยเว้ย แต่ไม่น่าจะถึงตอนนั้นน่าจบก่อนเฮ้ยชนะได้เนี่ย โอเคเชลลี่ไม่ขึ้นเราชนะเว้ย รอดตัวไป หมูไม่ระเบิดไม่เป็นไร ไอ้มันได้แต่เนี้ย อันนี้คอมโบได้ ต้องเล่นแล้วแหละ ช่องกูก็ไม่มี ต้องยอมอาจจะต้องยอมแพ้ตาหนึ่งเพื่อ ระเบิดหมูครับซึ่งผมไม่รู้มันจะระเบิดหรือเปล่า ยอมไป เพราะเราก็ไม่ได้มีอะไรที่ดีนัก จริงๆผมเอาหมูออกอันนึงแล้วก็ได้เป็นธนูพิษนี่หว่า พลาดพลาดพลาดอันนี้แพ้แน่ๆครับ ขอระเบิดหมูก่อนอะเรื่องสำคัญเลยถ้าเกิดได้ระเบิด2ตัวเลยก็ถือว่าดีมากๆผมก็จะไม่มีอะไรติดค้างกับพิกิพินาต้าอีกต่อไป แพ้อยู่แล้วครับ เพราะ damage เหนือกว่าเขามีการ heal ที่ดีกว่า รอวันตาย ยอมเพื่อหมู2ตัว ระเบิดซะ แล้วช่องเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันมีแต่ช่องเร็ววะมันเป็นอะไรมากเนี่ย เอาหน่อยเพื่อน เอา คนนี้ยังเล่นไม่ได้ เอาวะต้องเล่นละ ผมต้องเล่นแล้วไงหอกพิษ กระทะพิษหอกพิษแล้วก็ธนูพิษกลายเป็นสายพิษเฉยเลยครับ แต่ตานี้คงไม่ชนะนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีอะไรเลย ไม่อาจเอาชนะได้ ยอมไปเอ้ยแต่ stamina เขาหมดอยู่นะแต่พิษเขาไม่ได้ติดเยอะขนาดนั้นนะ ลองดู โอ้ไม่ไหวว่ะเขาเอาเชลลี่มาเขาก็ล้างพิษได้แล้วก็ฮิวไปเยอะเลย แต่เขาไม่มีน้ำเล่นตัว Staff Healing นะครับแต่ผมก็ไม่น่ารอดอ่ะเพราะว่าเขามีเชลลี่นี่แหละ ทำให้เราแพ้นะครับ เลือดก็ขึ้นมาเยอะแยะ มากมายก่ายกองแล้วแถมไม่ติดพิษด้วยไง เฮ้ยหรือเราชนะเอ้ยเราชนะเฉยเลยวะเฮ้ยจับจริง โอ้โชคดีว่ะ ก็ ถ้าเกิดเป็นพิษหมดเลย เราปั๊มน้ำไปเพื่ออะไร พิษพิษธนูพิษ เราก็เล่น Brass Knuckles ได้ ผมไม่เคยลองเล่นมุกนี้เลยว่ะ อยากลองดูเหมือนกันนะครับทำไมหมูมันไม่ระเบิดเลยวะ แปลกใจ แปลกใจมาก คุณไม่ระเบิดเลยเหรอคุณหมูผมนี่ so sad นะครับ ข้างบนดีกว่า หมูมันไม่ระเบิด ผมเล่นผสมสายหลายสายอยู่นะตอนเนี้ยเราเล่นแบบ หลายอย่างมากๆครับซึ่งมันก็ไม่ได้แย่มันก็ไม่ได้แย่ถ้าเกิดเราชนะต่อไปได้นะ ทอนบูมเหรอสู้ยากครับแล้วแถมเอาเชอรี่รู้สึกช่วงนี้เชอรี่เล่นกันเยอะมากเลยนะ น่ากลัวครับทอนบูมชนะยากอยู่แล้วนะ แต่เขาติดพิษไปเยอะอยู่นะทุกคน เฮ้ยชนะได้เว้ย ชนะได้ โอเค เฮ้ยนี่คือเล่นผสมแบบปนเปจนมั่วหมดเลยนะครับแต่ก็ยังเอาชนะมาได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องอะไรที่ฟุก ไม่ได้เก่งหรอก ก็แค่ฟุกนะครับ เราจะขอเป็นการฟลุกที่ทำให้เราชนะ หมูแม่งเหนียวจัดเลยว่ะ เหี้ยหมูอะไรเหนียวขนาดนี้วะ เฮ้ย ระเบิดหน่อยก็ได้พี่ โอ้พี่เขาไม่ระเบิดเลยนะ ผมก็รอให้มันระเบิด ยังไม่เล่นครับเล่นประมาณนี้ก่อนแล้วกันเราก็มีแทงทะลุช่องเรามีอาวุธ3ชิ้นที่เป็นพิษเยอะแล้วก็เดี๋ยวเราเล่นกับกูเบิร์ดด้วยก็เล่นหลายอย่างเลยนะทุกคน ก็ไม่ได้แย่นะครับ เป็นการเล่นที่ผสมผสานเอาตัวรอดไปเรื่อยๆ แล้วก็ชนะได้ด้วย เป็นเรื่องดีมากๆครับ เฮ้ย8 win แล้วเว้ยทุกคน มันก็มั่วซั่วนิดนึงแต่ผมถือว่าถ้าเกิดเรารอดตัวได้ก็เป็นเรื่องดีพิษ อาจจะเป็นได้มีดพิษก็ได้ครับอาจจะได้มีดพิษแล้วก็คอร์คริสโตก็เกี่ยวกับการเล่นของเราอยู่ โอเค ตรงนี้เราต้องถ้าเกิดเราจะเล่นน้ำแข็งเราก็ต้องหาไอ้ตัวโคแลม โอเคเขามีตัว ตัวบล็อกเยอะแต่ผมก็ลบไปด้วย Poison Spear ได้เยอะเลยนะครับเราก็ติดพิษไปเยอะแล้ว เรามีโอกาสชนะสูงครับ เฮ้ยเราจะ10 win โดยแบบการเล่นแบบนี้เนี่ยนะ เป็นอะไรที่ เวอร์จัด ถ้าผมเล่นธนู น่าสนใจไหม เปลี่ยนกระทะเป็นธนูปะ แต่มันจะกิน stamina เยอะมากเลยนะ หมูตัวนี้เหนียวจังวะ อยากจะเคี้ยวจังเลย ผมอยากลองครับทุกคน เพราะเราอุตส่าห์ได้พิษตัวนี้มา ต้องมีช่องเยอะๆก่อนนะ ช่องเยอะแล้ว ก็เล่นได้เลยนะ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้โอเค แต่เราจะต้องเอ้ยอย่างนี้ก็ได้นี่ว่า ได้พอดี เป็นอะไรที่แบบ ช่างเฮฮาปาจิโกะ โอเค ได้อยู่นะผมว่า เราก็จะเป็นพิษที่แบบซุปคือการที่มีธนูใหญ่พิษเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีกว่ากระทะอยู่แล้วนะครับเพราะว่ายิ่งเขาติดพิษเยอะธนู เราก็ยิ่งแรงแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้รวม เอามีสิทธิ์ชนะไหมก็มีสิทธิ์อยู่นะ เยี่ยมครับเยี่ยมครับ เฮ้ยเราชนะเฮ้ย10 win แบบไม่น่าเชื่อ เป็นการผสมผสาน ความอร่อยที่ลงตัว นี่ผมเล่นนะผมเล่นต้องเล่นครับ นี่ก็เล่นอย่างนี้ก็ได้ อร่อยว่ะ มีพิษ อันนี้ผมเอา อยากได้ธนูยิงเร็วนิดนึง อันนี้ผม ตัวนี้ต้องเล่นนะครับ เพราะว่า เราจะใส่ Collapse Crystal เข้าไป มีดเอาหน่อย เฮ้ยผมระเบิดหมูได้อีกว่ะ เอามา จะระเบิดหมู อยากเจาะ อ่ะเล่นไปก่อนไม่เป็นไรหรอก ไม่แย่ไม่แย่ ผมว่าเรามาดีอยู่ครับ Weapon deal damage ถ้าเกิดเดียวจะบวก next attack เป็นพิษ ซึ่งเราเจอกับ เดียบูทกับทอนบูมน่าจะสู้ยากเหมือนกันนะ เรามี damage ที่ดีนะครับจากพิษ เรามี Corrupt Crystal ด้วย โอ้สู้ยากว่ะสู้ยาก เจอเดียบูทนี่สู้ยากมากครับ เพราะว่ามันฮิวเรื่อยๆ เราเป็นพิษเราสู้ไม่ได้ ไล ผมก็ยังเรื่อยๆอยู่เว้ย หมูแม่งเหนียว หมูแม่งเหนียว เล่นให้ครบนะครับ เฮม ขาวเอาดีกว่า ทั้งหัวหมูแม่งแหละ ที่ผมได้เจาะได้2ช่องอยู่ คิดก่อนคิดก่อน เป็นอย่างนี้จะสวยกว่า เอาหมวกมาด้วยอ่ะ เล่นหมดแล้วตอนนี้ ก็จะมีเจาะ3ช่อง โอเคเขามีเกาะมาครับ แต่ผมเจาะเกาะเขาได้อย่างรวดเร็วเลยนะ แต่เขาล้างพิษได้ด้วย Holy Armor นะทุกคน เขาลบ Empower ผมทิ้งไปด้วยว่ะ โอ้โห เราโดนพิษมากกว่าเขาอีกว่ะเฮ้ยแต่ผมชนะได้ว่ะ เนื่องจากอาวุธผมรัวกว่า แล้วเราก็จะมี critical ด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาเว้ย ยังไปต่ออยู่ ช่วงนี้ช่วงไปต่อ มีเราเล่นอีกอะ เอารับ เอาแล้วกัน stamina ผมไม่ค่อยห่วงแล้วอะ stamina ตอนนี้ไม่ห่วงเลยครับ ที่ผมเจอทอนบูมบ่อยมากเลยนะ มันเป็นอะไรที่หยิบมาแล้วมีโอกาสชนะสูงมากเลยครับทอนบูม ก็แนะนำให้ถ้าเกิดอยากจะเล่นปั๊มแรงก็เล่นทอนบูมเลยนะ เราแพ้นะครับ เพราะว่าเขาเพิ่ม Empower เยอะ สู้ไม่ได้ เขาเพิ่ม Max Health เยอะด้วย
อือหือ
ไป อ่ะเอาให้เต็ม ให้เต็มสล็อต ไม่นะ เล่นอะไรอีกเดียว มีดนี่โอเคเลยนะครับจริงๆไอ้นกนี่ก็ใช้ได้อยู่นะ นกใช้ได้ มีดแวมไพร์ต้องเล่นโอเคประมาณนี้ครับ ได้เร่งความเร็วจากนกด้วยแล้วก็เจาะ4ช่องเลยนะครับการที่เขามีเกราะเยอะก็จะโดนเราลบทีละ24ก็ไม่ได้เยอะนะ24ก็ยังน้อยอยู่นิดนึงไม่เป็นไร ผมจะเร่งชนะไหมเนี่ย อาจจะเร่งชนะหรือเปล่า เฮ้ยเราเร็วกว่าเรามี empower ขึ้นด้วยครับ พิษเราโหเราโดนพิษเยอะกว่าเขาอีก นี่เล่นนะครับแล้วก็มีลักอะมีลักเยอะโอเคเลยนะครับ หมูตัวนี้แม่งเหนียวใช้ได้นี่ว่ะ ไม่ตายว่ะ ผมกะระเบิดหมูเนี่ย <laughs> กะจะระเบิดทั้งวันนะครับ ยังไม่เลิกนะยังไม่เลิกการระเบิดหมูนะทุกคนผมอะ แค่นี้ก่อนก็ไม่แย่นะ เอาหมวกมาอีกแล้ว ไม่รู้เล่นอะไรแล้ว โอเคเขาปั๊มไฟเขาเป็น Burning Blade 2อัน ก็ damage ดูดีมากเลยนะครับของเขา เราติดพิษเขาไม่ได้เยอะด้วยนะ น่าจะไม่ไหว ไม่ไหวว่ะเราไม่ได้มีเกาะด้วยนะ แต่ก็เก็บวินมาเยอะละไม่เป็นไร ถือว่า ผมว่าผมไม่เอาหมูแล้วพอละ ผมว่ามัน ไม่ระเบิดว่ะ มันเหนียวจัด หมูบ้าอะไรเหนียวขนาดนี้วะ
อือหือ
ก็ลงไปอย่างนี้ได้ปะได้อยู่ ไอหิมะเอามา2อันไม่ได้เล่นเลยว่ะ เสียใจอ่ะ โอเค คอมโบมันก็โอเคอยู่นะที่เราเล่น อ๋อจริงๆเราต้องเอามีดมาในนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราผมเอามีดมา เรามีแวมไพร์มาเพิ่มแล้วครับก็เป็นอะไรที่ดีเลยครับ เพราะเราอาวุธเยอะการมีแวมไพร์ก็ทำให้เราดูดเลือดขึ้นมาเขาก็มีนี่หว่า Empower ก็ขึ้นพอๆกัน แต่ว่า heat เขาเยอะแต่ไม่เป็นไรผมชนะได้แล้ว โอเคสวยงามครับ เป็นการเล่นผสมผสานที่ ทุกคนจะงงครับว่ามึงเล่นอะไรเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราชนะได้ก็คือจบ ก็คือจบ ไม่แคร์อยู่แล้ว ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่โอเค น้ำแข็งนี่ผมเอามาทำไม <laughs> ผมว่าเรามาดีอยู่นะแต่ double axe เหรอ double axe ตัด buff ซึ่งผมไม่ได้มี buff อะไรมากมายอยู่แล้วครับให้มันตัดไปเลย เราจะเด็ดตรงเรา damage มากกว่า โอ้สู้ไม่ได้ว่ะ แอคที่แม่งทะลุเกาะมานี่แม่งแสบเหลือเกิน ไม่ไหวว่ะ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเจอกัน EP หน้าครับ